วันนี้กำลังจะ เด็ด ขี้เหล็ก ต้ม พร้อมๆกับใบย่านาง คู่กัน ขี้เหล็กกับใบย่านางเนี่ย โบราณเขา มักจะแกงคู่กัน อันนี้ยอ ลูกใหญ่มากครับ ตอนนี้ดูแล้วมันสุก เหลืองเต็มต้น ก็เลย มันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาแล้วก็มีใครสนใจก็สามารถที่จะ มาบอกมาทักแล้วก็ ซื้อได้นะครับยินดี ที่จะ ให้บริการแล้วก็จำหน่ายขี้เหล็กนี้ก็จะต้มวันนี้ครับเนี่ยขี้เหล็กเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์น่าจะสร้างรายได้แม้บาท2 บาทก็ ถือว่าน้ำพักน้ำแรง แล้วก็หยาดเหงื่อของกระผม โอเคนะครับขอบคุณนะ